เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟินๆ ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ด้วย คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา แอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือว่าใช้งานกับที่อื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ครับ
สำหรับ
สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน QR Code ใน LINE ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่มาเจอจากช่อง Man U Update ก็ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือนครับ และสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รับประกันมาจากช่อง Man U Update ว่าได้ชัวร์ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 9 พฤษภาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของเมสันเมาท์แดนกลางหน้าหล่อของทีมครับที่เพิ่งจะเป็น super sub จัดการทำ2ประตูช่วยทีมพลิกชนะแอตเลติกบิลเบา 4-1 ในเกมยูโรปารอบรองนัดที่ 2 เมื่อคืนที่ผ่านมาโดยทางเมาท์ครับยอมรับว่าเขามีความสุขมากๆที่เบิกสกอร์แรกในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดให้กับทีมได้เสียทีหลังจากรอคอยมาแสนนานแถมตลอดที่ผ่านมาก็ยังต้องพบเจอกับอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเขาก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตาทำงานให้หนัก เพื่อจะได้กลับมาลงสนามช่วยทีมให้เร็วที่สุด ก่อนที่วันนี้ครับทุกอย่างจะเป็นใจให้กับเขาเสียทีโดยกับเรื่องนี้นะครับเมสันเมาท์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า มันเป็นการรอคอยที่ยาวนานเกินไป แต่ผมแค่เดินหน้าต่อ ผมทำงานหนักในการฝึกซ้อมทุกวัน พยายามมองโลกในแง่บวก และก็สร้าง Impact เมื่อได้มีโอกาส วันนี้ความพยายามเห็นผลแล้ว และผมลงมาสร้างความแตกต่างให้ทีมได้ ซึ่งมันก็เป็นเกมที่สูสี และผมแค่พยายามทำให้สถานการณ์เราผ่อนคลาย ในจังหวะประตูที่ 2 ผมเห็นผู้รักษาประตูคู่แข่งออกมา ผมคิดไว้แล้วว่าหากบอลเข้าทางนะจะจับทีนึงและก็ยิง ความจริงผมไม่ต้องการใช้เท้าซ้าย แต่ผมแค่พยายามทำให้บอลตรงกรอบ เช่นเดียวกับประตูแรก ผมพลิกบอลได้และพยายามยิงให้ตรงกรอบไว้ก่อน แฟนบอลที่นี่ก็น่าเหลือเชื่อจริงๆ พวกเขา support ทีมอยู่เสมอ และผมเองก็รอคอยประตูแรกในโอลด์แทรฟฟอร์ดมาอย่างยาวนาน และการได้กลับไปที่บิลเบาอีกครั้ง เพื่อเล่นนัดชิงชนะเลิศน่ะเป็นช่วงเวลาที่พิเศษ ซึ่งเราเองก็ต้องการจะจบซีซั่นให้แข็งแกร่งที่สุดด้วย มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเลนี่โยโรกองหลังที่ยังต้องใช้คำว่าดาวรุ่งนะครับเมื่อเจ้าตัวอายุแค่ 19 ปี แต่ทว่ากับผลงานของเจ้าตัวตอนนี้ครับเรียกได้ว่ากลายเป็นขุมกำลังคนสำคัญในแผงเกมรับของทีมไปเป็นที่เรียบร้อย และในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเจ้าตัวนะก็โชว์ผลงานได้อย่างสุดยอด ด้วยการหยุดเกมรุกแอตเลติกบิลเบารวมไปถึงโชว์จังหวะเติมเกมรุกช่วยทีมสร้างโอกาส และก็ยังเป็นส่วนสำคัญกับประตูตีเสมอ 1-1 ของทีมด้วยครับด้วยหลังเกมครับเลนี่โยโรก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทาง MUTV ว่า ผมยังเป็นเพียงนักเตะดาวรุ่งคนหนึ่ง แต่ในสนามนั้นเรื่องนี้ไม่มีความหมายอะไรเลย เมื่อคุณย้ายมาร่วมกับสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณต้องปรับตัวให้เร็วที่สุด เพราะแฟนบอลเฝ้ารอคุณอยู่ โดยเฉพาะการย้ายทีมครั้งสำคัญแบบของผม ซึ่งใช่เลยล่ะ การปรับตัวให้เร็วน่ะมีความสำคัญมากจริงๆ และแน่นอนเมื่อคุณเล่นให้กับสโมสรใหญ่ระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณจำเป็นต้องรู้สึกถึงประวัติศาสตร์ นี่คือสโมสรแห่งถ้วยรางวัลผมคิดว่าการคิดถึงเรื่องนี้มีความสำคัญมากนะ เราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและจำเป็นต้องคว้าแชมป์มาครองให้ได้ ทั้งนี้ครับกับผลงานอันยอดเยี่ยมของเลนี่โยโรในเกมกับแอตเลติกบิลเบาเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็ได้มีการบันทึกสถิติเอาไว้ดังนี้ครับ ผ่านบอลแม่นยำ 86% ดวลบนพื้นชนะ 75% สัมผัสบอลทั้งหมด 68 ครั้ง Defensive Action 13 ครั้ง เรียกฟาวล์ไป 4 ครั้ง จ่ายบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง 4 ครั้ง สร้างโอกาสให้ทีมถึง 2 ครั้ง มี 1 แอสซิสต์ และในเกมนี้ครับไม่มีนักเตะแอตเลติกบิลเบาคนใดเลี้ยงผ่านเลนี่โยโรเลยด้วย เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมหลังเกมปราบแอตเลติกบิลเบา 4-1 เมื่อคืนที่ผ่านมากันบ้างนะครับ จนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถตบเท้าเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกได้สำเร็จ ซึ่งทางอาโมริมครับก็ได้ยอมรับว่าการเล่นในนัดชิงนะเขาต้องพาทีมคว้าชัยชนะให้ได้สถานเดียว เพราะหากพลาดแชมป์ทุกอย่างถือว่าศูนย์เปล่า ไม่มีค่าเลยแม้แต่น้อย พร้อมกันนี้ครับเขาก็อยากจะขอโทษแฟนบอลที่ผลงานในลีกนั้นไม่ดีเอาเสียเลยตั้งแต่เขาเข้ามาคุมทีมดังนั้นแชมป์ยูโรปานั้นเขาจะพยายามคว้ามาครองให้ได้ เพื่อตอบแทนเหล่าแฟนบอลที่อยู่เคียงข้างทีมอยู่เสมอครับ โดยต่อเรื่องนี้รูเบน อาโมริมก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า มันคือผลงานเล็กน้อยที่สุดที่เราสามารถตอบแทนแฟนบอลสำหรับแรง support ตลอดซีซั่นอันแสนยากลำบาก ผมเน้นย้ำไปแล้วหากไม่ชนะในนัดชิง มันจะไม่มีความหมายอะไรเลย แต่เราก็ยังมีความสุขที่ได้ไปที่นั่นนะ ผมรู้ว่าแฟนบอลรักผมมากแค่ไหน และผมอยากจะทำหน้าที่ของผมให้สมกับที่พวกเขารักในตัวผม ผมอยากขอโทษทุกครั้งที่ยังคงต้องเจอความผิดหวัง แต่ผมสัญญาว่ามันจะดีขึ้น เราจะดีขึ้น เราทำได้ดีแล้วในเกมยุโรป แต่ทว่าในลีกเราจะต้องปรับปรุง และแน่นอนว่าผมยังไม่พอใจ หลังจากนั้นครับรูเบน อาโมริมได้พูดเสริมต่อถึงฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของเมสันเมาท์ที่ลงมาทำ2ประตูในเกมนี้ รวมถึงคอบบี้เมนูอีกหนึ่งตัวสำรองที่ทำได้ดีครับ ก่อนที่จะเน้นย้ำถึงกลุ่มนักเตะที่เขาหวังว่าทุกคนจะพร้อมสำหรับการรับมือกับสเปอร์ในเกมรอบชิงยูโรปาในอีกประมาณ 2 สัปดาห์ข้างหน้าโดยต่อเรื่องนี้ครับรูเบน อาโมริมก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมดีใจกับเมสันเมาท์มากนะ เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม ทำงานหนักมาก มีคุณภาพ ผมชอบคอบบี้เมนูมากด้วย เขาเล่นแค่ 10 นาที แต่ทว่าทุกอย่างที่เขาทำก็ยอดเยี่ยมมาก และบางครั้งคุณอยู่บนม้านั่งสำรองและสามารถเปลี่ยนเกมได้ เมื่อคุณเห็นนักเตะประเภทนั้นอย่างเมสันเมาท์ทำงานหนักในทุกวัน กินอาหารดีๆ แช่น้ำแข็ง เมื่อคุณมีนักเตะประเภทนี้อยู่ในทีม คุณก็แค่ต้องการช่วยเขา เขาเหมาะกับตำแหน่งนี้มาก เพราะว่าเขาเล่นกองกลางได้ แต่ก็ยังสามารถวิ่งเหมือนปีกได้ด้วย ดังนั้นผมจึงมีความสุขมากสำหรับเขา และสำหรับเกมที่เหลือโดยเฉพาะกับนัดชิงชนะเลิศ เมื่อคุณมีนักเตะ full team คุณก็สามารถคิดถึงเกมได้ บางครั้งเราอยู่รอดได้ด้วยนักเตะในตำแหน่งที่แตกต่างกัน แต่ด้วยตัวเลือกเพิ่มเติม คุณสามารถเปลี่ยนเกมและก็ก้าวไปข้างหน้าได้ และสิ่งเหล่านี้สามารถช่วยให้คุณชนะเกมได้ ผมแค่เป็นห่วงเกมต่อไป พยายามไม่ให้ใครบาดเจ็บในนัดชิงชนะเลิศ แต่ถ้าเราไม่ได้แชมป์ในนัดชิงชนะเลิศ มันก็ไม่มีความหมายอะไรสำหรับเราเช่นกัน ก็อย่างที่บอกไปว่าเราจำเป็นต้องมีนักเตะ full team ในเกมกับสเปอร์ และก็ต้องมีโชคเล็กน้อย และเราเองก็ต้องมีความเฉียบขาดด้วยในเกมแมตช์นั้น แต่มันก็แน่นอนว่ามันจะค่อนข้างคล้ายกันสำหรับผมและก็แอนปอสเตโคกลูกุนซือของสเปอร์ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับเราทั้งคู่นะสำหรับผลงานในลีกนะคนใดคนหนึ่งในพวกเราจะคว้าแชมป์และมันจะเป็นนัดชิงชนะเลิศที่ยิ่งใหญ่ และเราจะพยายามเอาชนะพวกเขาให้ได้ มาต่อกันด้วยเรื่องราวของอันโตนี่ครับที่วันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับข่าวการย้ายทีมของเจ้าตัว แต่เป็นเรื่องฟอร์มการเล่นของปีกทีมชาติบราซิลวัย 24 ปีล้วนๆ เมื่อเจ้าตัวครับยังคงเป็นทีเด็ดของเรอัลเบติสได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยที่เกมรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 กับฟิออเรนติน่าในรายการคอนเฟอเรนซ์ลีกเจ้าตัวครับก็ทำได้อีก 1 ประตูและอีก 1 แอสซิสต์ช่วยให้เรอัลเบติสผ่านฟิออเรนติน่าของดาบิดเดเคอาเข้าสู่นัดชิงได้สำเร็จโดยเรอัลเบติสจะเข้าไปพบกับเชลซีที่มีเจดอนซันโชเป็นตัวหลักในรายการนี้เช่นกันทั้งนี้ครับสำหรับอันโตนี่ที่ซีซั่นนี้มีส่วนร่วมไปแล้ว 13 ประตูให้กับเรอัลเบติสตั้งแต่ย้ายมาเล่นแบบยืมตัวเมื่อช่วงตลาดมกราคม มีลุ้นเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ที่เจ้าตัวมีโอกาสได้ทั้งเหรียญแชมป์ยูโรปากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เหรียญแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์หากทั้งแมนยูไนเต็ดและก็เรอัลเบติสสามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เรามาปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวของไบรอัน เอมเบอโมแนวรุกตัวเก่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับที่ล่าสุดทาง Sky Sports สื่อยักษ์ของอังกฤษได้ออกมายืนยันว่า ทีมผึ้งน้อยพร้อมจะปล่อยแข้งตัวเก่งรายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ทันทีโดยพวกเขาครับตั้งค่าตัวไว้ไม่ต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์และดาวเตะวัย 25 ปี ก็เหลือสัญญาอีก 2 ปีครับในถิ่น Gtech Community Stadium ดูจากความสนใจในตัวเอมเบอร์โมนะครับก็มีคร่าวๆด้วยกัน 4 ทีมได้แก่นิวคาสเซิลเชลซีแมนยูไนเต็ดแต่ว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีข่าวด้วยมากที่สุด อย่างไรก็ตามครับในฝั่งทัพผีแดงของเราดูจะเงียบๆไปในช่วงหลังกับความสนใจในตัวของเอมเบอร์โมทางด้านข่าวลือร่วมกับมาติอุสกุนยาแนวรุกจากวูฟแฮมตันนะครับที่หายไปเลยถึงแม้ข่าวแรงมากเมื่อสัปดาห์ก่อน ว่าข้อตกลงระหว่าง2สโมสรใกล้จะได้ข้อสรุปเต็มแก่แล้ว อย่างไรก็ตามครับต่อเรื่องนี้ทางดาเมตเชตนักข่าวของ Sky Sport ได้ยืนยันนะครับว่าดีลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความจริงจังเป็นอย่างมากครับและทางทีมผีแดงของเรานะก็มีความมั่นใจด้วยว่าพวกเขาจะสามารถปิดดีลดาวเตะวัย 26 ปีรายนี้ได้สำเร็จด้วยครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 9 พฤษภาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ